โอเคครับ คุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกม Viking Unleashed ใน ยี่สิบสอง win นะครับ หรือว่า สองสอง win นะ คุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะมาซื้อ free spin เกมนี้นะครับ วันนี้ผมมีงบมาที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคุณผู้ชม ซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ที่ไม้ละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับ รับชมคลิปวิดีโอนี้เพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้มาเล่นหรือทำตามนะครับ ดูอย่างเดียวก็พอนะ เพราะว่าถ้ามาเล่นตามแล้วเสียผมไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ตกแดงไปแล้วครับผม โอเค ไม้แดงเรียบร้อยนะ มา ขออีกรอบครับ ไม้ละ สองพันห้าร้อย นะ เบ็ดห้าสิบนะครับ อาจจะไม่หมุนเยอะนะคุณผู้ชม ตอนนี้ สิบสองคูณสามนะครับ อ่ะ เพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันนะ อีกนิดนึงครับ ไปคุณผู้ชมเอา สิบสี่ หมุนฟรีตัวคูณห้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราเสียไปแล้วนะ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูไม้นี้นะครับ ว่าจะยังไงนะ เปิดแรกได้เป็นตัว A ไปทั้งแถบนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ เลขเก้าตัว Q ไม่ได้นะครับ ได้ไปก่อนนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ตอนนี้คูณหกแล้วนะครับ เหลืออีก สิบสอง หมุนสุดท้ายนะ ได้เป็นเลขเก้าไปครับ อีก สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะ ขอเป็นตัว Q ตัว K ตัว Q ตัว K ตัว Q มาตามคำขอนะครับ อีก สี่ร้อยยี่สิบ บาทคูณแปดนะครับ ตัว J ตัว A ตัว K ตัว A มาตามคำขอนะครับ อีก สามร้อยยี่สิบ บาทนะ คูณเก้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะ แล้วยังไงต่อ ไม่มีอะไรมาต่อนะครับ เราได้ทุนคืนแล้วนะ สำหรับไม้นี้นะครับ หมุนที่เหลือนี่คือกำไรนะคุณผู้ชม คูณสิบแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ได้เป็นในอ้วนต่อนะครับ อีก หนึ่งพัน บาทคูณสิบเอ็ดครับ ตามติดมาด้วยเลขเก้านะ อีก ห้าสิบห้า บาทนะครับ ตัว K หล่นลงมาไหม ตัว K คุณผู้หญิง ไม่ได้นะครับ ได้ไปอีกสอง หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาทนะ ขออภัยคุณผู้ชม ได้เป็นได้แก่กับตัว J ไปนะครับ สี่ร้อยแปดสิบ บาทคูณสิบสามนะครับ แล้วยังไงต่อไม่มีอะไรมาต่อนะครับ อีกแปดหมุนกับตัวคูณสิบสามนะ ว้าวไปครับ ได้เป็นเลขเก้าไปทั้งแถบนะครับ สองพันแปดสิบบาทนะ ตัวคิวคุณผู้หญิง โอ้โห ไม่ได้นะคุณผู้ชม เสียดายนะครับ ว้าว ตอนนี้ตัวคูณสิบสี่นะครับ โอ้โห มันเริ่มว้าวนะคุณผู้ชม โอ้ โอเค ได้เป็นคุณผู้หญิงไปนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทตามติดมาด้วยตัว K นะครับ อีกหกร้อยบาทนะ ไอแก่เลขเก้า ไอแก่เลขเก้า ไม่ได้นะคุณผู้ชม หมุนสุดท้ายครับผม โอเค ก็ได้มาทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าบาทนะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาทนะครับ กำไรมา ห้าพัน ห้าพันสองร้อยสิบห้า บาทนะ ปะ ตอนนี้เรามีกำไร สองพัน นะคุณผู้ชม สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ซื้อไม้ละ ห้าพัน แล้วกันนะ เบ็ดร้อยนะครับโอ้โห เหมือนจะโดนนะคุณผู้ชม โดนไหม โดนไหม โอ้ย รอดเว้ยไปครับ หมุนฟรีนะ ลองสลับไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม โอ้โห พอก่อนละกันนะครับ สิบสอง สิบสอง หมุนตัวคูณหกพอนะคุณผู้ชม มา เปิดแรกว่าวก่อนนะครับ เปิดที่สอง ได้เป็นตัว J ไปนะครับ สามร้อย บาทนะ คูณเจ็ดนะครับ ตัว K เลขเก้า เลขเก้า กับตัว K มาตามคำขอนะครับ อีก สองร้อยแปดสิบ บาทคูณแปดไปนะครับ ได้เป็นในเขาทองไหม ไม่ได้นะคุณผู้ชม เขาทองหล่นลงมาผิดช่องนะครับ ได้เป็นตัว A นะ อีก หนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับ คูณเก้าไปนะ ไอ้อ้วนตัว K ไม่ได้เลยได้ตัว J มานะครับ กับตัว Q นะ สองพันเจ็ดสิบ บาทนะครับ ไอแก่ โอ้โห ไม่มานะคุณผู้ชม เราซื้อมา ห้าพัน นะครับ ไม้นี้นะ ตอนนี้ตัวคูณสิบแล้วนะครับ เหลืออีก หก หมุนสุดท้ายนะครับ ได้เป็นตัว J ไป หนึ่งพัน บาทนะครับ คูณ สิบเอ็ด นะ เลขเก้าต่อนะครับ อีก สี่ร้อยสี่สิบ บาท คูณ สิบสอง ครับ ไอ้อ้วนขาวทอง แม่งเอ้ย เหมือนมันได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ คุณผู้ชม ได้ไป เก้าร้อยหกสิบ นะครับ เลขเก้านะ แล้วก็ไม่ได้อะไรต่อนะ ตอนนี้ได้ทุนคืนแล้วนะครับ บวกกำไรอีก สองร้อยสิบ บาทนะครับ ตัว J เลขเก้า เออ เลขเก้าตามคำขอนะครับ แปดร้อยสี่สิบ บาทนะ เลขสิบ ตัว Q ตัว Q กับตัว J มานะ คุณผู้ชม อีก สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ เลขสิบ ตัว K เลขสิบ ตัว K มาตามคำขอนะครับ อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะ ตัว A เลขเก้า ตัว A เลขเก้า เออ อือหือ อีก สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะ ขอเป็นตัว A ไออ้วนคุณผู้หญิง โอ้โห ไม่ได้นะ คุณผู้ชม ได้มา เจ็ดพันแปดร้อยห้า บาทนะครับ อีกสองหมุนสุดท้ายนะครับ ลองไปดี ได้ไปในอ้วนกับเลขเก้านะครับ แปดพันหกร้อยสี่สิบ นะ แล้วยังไงต่อ ไม่มีอะไรมาต่อนะครับ โอ้โห ได้เป็นตัว A อยู่นะครับ สามร้อยแปดสิบ บาทนะ คูณ ยี่สิบ ไปนะครับ แล้วยังไงต่อ ยังเป็นตัวผู้หญิงอยู่นะครับ อีก ห้าร้อย บาทคูณ ยี่สิบเอ็ด ครับ แล้วก็หมดแล้วนะ หมุนสุดท้ายครับผม หมุนสุดท้ายได้เป็นเลขเก้านะครับ แปดร้อยสี่สิบ บาทนะ ไอ้อ้วนมาแถวแรกหน่อย ไอ้อ้วนไม่มานะคุณผู้ชม โอเค ก็ซื้อไป ห้าพัน นะครับ กำไรมา หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะ ตอนนี้เท่ากับผมมีกำไร สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคุณผู้ชม เพราะว่าผมเอาเข้ามา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะ อ่ะ เดี๋ยวหมุนปั่นเศษออกก่อนแล้วกันนะ นี่ผมแตกสองรอบแล้วนะในสองสองวินเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นเพราะว่ายูทใหม่หรือเปล่านะ ผมว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวนะ อ่า เดี๋ยวผมจะซื้อไป เอากำไร สองหมื่น พอนะคุณผู้ชม ซื้อไปไม้ละพันครับ เนี่ย สมพรปากเลยนะ กำไร สองหมื่น จริงๆนะครับ โอเคก็พอแล้วนะคุณผู้ชมทุน หมื่นสามพัน กำไร สองหมื่น เนี่ยก็ ถือว่าเยอะแล้วนะครับ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ